การทำงานเป็นทีม Teamwork คำจำกัดความ การทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยสร้างความร่วมมือช่วยเหลือประสานงาน เพื่อเป็นการประสานประโยชน์และลดความขัดแย้งภายในทีมงาน ยอมรับความคิดเห็นตอบสนอง และสนับสนุนการตัดสินใจการดำเนินงานของทีมอย่างเต็มที่ สามารถสร้างและดำรงรักษาสัมพันธภาพ ตลอดจนความสามัคคีสมานฉันท์เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวในหมู่คณะ หน่วยงาน หรือองค์กร รวมถึงมุ่งเน้นการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน และแบ่งปันความรู้และข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เพื่อที่จะสามารถปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลักษณะพฤติกรรม รับผิดชอบงานในส่วนของตน เป็นผู้ร่วมทีมที่ดี รู้บทบาทหน้าที่ในความรับผิดชอบของตนเองต่อทีมงาน และสามารถดำเนินงานในส่วนของตนอย่างเต็มที่ แบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนร่วมงาน สมาชิกในทีมคนอื่นๆ และแจ้งให้ผู้อื่นได้รับทราบได้ทราบความคืบหน้าของงานในส่วนของตน ลักษณะนิสัยที่พึงประสงค์ รู้บทบาทหน้าที่และทำงานในส่วนของตนได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง พฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยง เก็บรักษาข้อมูลบางส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อทีม ด้วยมุ่งเน้นให้เกิดความโดดเด่นแก่ผลงานของตนเอง ระดับ แปดถึงเก้า นะครับ ความสามารถในการมีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมร่วมงานหรือสมาชิกในทีม เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถและให้เกียรติของเพื่อนร่วมงาน เคารพการตัดสินใจหรือความเห็นของผู้อื่นโดยพิจารณาจากเหตุผลและความจำเป็น ตัวอย่างลักษณะนิสัยที่พึงประสงค์ยอมรับการตัดสินใจของทีม แม้จะขัดกับความคิดเห็นส่วนตัว และดำเนินงานต่อตามผลกระทบที่เกิดขึ้น ที่เกิดจากการตัดสินใจนั้นๆ ยกย่องความสามารถของสมาชิกในทีม และสิ่งที่ผู้ร่วมทีมทำให้แก่ทีม สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ไม่ไว้ใจคุณภาพการดำเนินของผู้อื่น และกล่าวถึงผู้อื่นในทางที่ไม่ดี ระดับ สิบ ความสามารถที่จะรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นและทำงานร่วมกันอย่างเต็มใจ ขอความคิดเห็น ประมวลความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา หรือผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจหรือปฏิบัติงานร่วมกัน กล้าแสดงและยอมรับความเห็นต่างภายในทีม และสามารถกำหนดแนวทางที่เหมาะสมจากความคิดเห็นที่แตกต่าง โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ขององค์กร โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ขององค์กร เต็มใจรับฟังและเรียนรู้จากผู้อื่นเพื่อประโยชน์ในการทำงานร่วมกันให้ดียิ่งขึ้น สนับสนุนการตัดสินใจและการดำเนินงานของทีมอย่างเต็มที่ กำกับดูแลและมอบหมายให้ทีมปฏิบัติงานบรรลุตามเป้าหมาย พฤติกรรมที่ควร พฤติกรรมที่ควร พฤติกรรมที่พึงประสงค์ริเริ่มการแสดงความคิดเห็นในลักษณะของ brainstorming เพื่อการนำแนวทางการดำเนินงานใหม่ๆแก่ทีม ซักถามเพิ่มเติมในข้อคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อเป็นการต่อยอดแนวความคิดของกลุ่ม พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ตัดสินใจหรือมุ่งเน้นทิศทางการดำเนินงานจากความคิดของตัวเองเป็นหลัก ส่วนในระดับ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็คือความสามารถในการมีมิตรภาพที่ดีและช่วยเหลือกันเพื่อให้งานประสบผลสำเร็จ เสริมสร้างสร้างบรรยากาศ สร้างเสริมบรรยากาศที่อบอุ่น มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันภายในทีม รักษามิตรภาพที่ดีระหว่างกันเพื่อประโยชน์ต่อองค์กรโดยรวม ส่งเสริมขวัญกำลังใจระหว่างกันเพื่อให้ปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น แสดงน้ำใจรับอาสาช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่ต้องร้องขอกล่าวยกย่องผู้อื่นอย่างเปิดเผยเมื่อบุคคลผู้นั้นปฏิบัติงานดี ส่วนที่ไม่พึงประสงค์ทำงานในส่วนของตนโดยไม่สนใจปัญหาของสมาชิกอื่นในทีม กล่าวโทษเพื่อนร่วมทีมเมื่อมีข้อผิดพลาด ส่วนระดับ สิบสาม ความสามารถในการส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะเพื่อมุ่ง เน้นการเอื้อ ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ส่งเสริมความสามัคคีในทีมโดยปราศจากอคติระหว่างกันเพื่อมุ่งหวังให้ทีมประสบผลสำเร็จ ประสบความสำเร็จ เข้าใจบทบาทของตนเองผู้อื่น สามารถลดความขัดแย้ง ประสานรอยร้าวไกล่เกลี่ยปัญหาและลดความขัดแย้งภายในทีมงาน เมื่อมีข้อขัดแย้งระหว่างสมาชิกในกลุ่ม สามารถมีบทบาทในการช่วยคุยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนำมาซึ่งบทสรุปที่ทำให้มีการดำเนินงานต่อไปได้ มีส่วนไอข้อที่ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ มีส่วนร่วมในการแบ่งพรรคแบ่งพวกภายในทีม เมื่อมีความเห็นต่าง พูดจายุยงให้เกิดความแตกแยกหรือเข้าใจผิด ระหว่างสมาชิกในกลุ่มนะครับ ฉะนั้นก็มาดูที่แกนกลางระดับสิบนะครับ ก็คือ ความสามารถที่จะรับฟังความคิดเห็น ของผู้อื่นและทำงานร่วมกันอย่างเต็มใจ ขอความคิดเห็นประมวลความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจหรือปฏิบัติงานร่วมกัน กล้าแสดงและยอมรับความเห็นต่างภายในทีม และสามารถกำหนดแนวทางที่เหมาะสมตามจากความคิดเห็นที่แตกต่างโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ขององค์กร เต็มใจรับฟังและเรียนรู้จากผู้อื่นเพื่อประโยชน์ในการทำงานร่วมกันให้ดีขึ้นขึ้น สนับสนุนการตัดสินใจและดำเนินงานของทีมอย่างเต็มที่ กำกับดูแลและมอบหมายงานให้ทีมงานปฏิบัติงานบรรลุเป้าหมาย บรรลุตามเป้าหมาย ก็พฤติกรรมที่พึงประสงค์ริเริ่มการแสดงความคิดเห็นในลักษณะของ brainstorming เพื่อการนำเสนอแนวทางการดำเนินงานใหม่ๆแก่ทีม ซักถามเพิ่มเติมในข้อคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อเป็นการต่อยอดแนวคิดของกลุ่ม ส่วนที่หลีกเลี่ยงคือตัดสินใจมุ่งเน้นทิศทางการดำเนินงานจากความคิดตัวเองเป็นหลัก อันนี้ก็ ให้ ขอบคุณครับ